สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายงานสภาวะตลาดและการลงทุนกับ Merchant Partners ประจำสัปดาห์ที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด กันยายนกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ต้องขออภัยหากเสียงขึ้นจมูกไปนิดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นหวัด มาเริ่มต้นกันที่ฝั่งสหรัฐนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ทั้ง สาม ดัชนีหลักนะคะ อย่างดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ นะคะ ปรับตัวลดลงนะคะ หลังจากจำนวนผู้ติดเชื้อนะคะ โควิดสายพันธุ์เดลต้านะคะ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะ ตลาดนะคะ เริ่มกลับมากังวลนะคะ เรื่องการปรับลดวงเงินนะคะ มาตรการ คิว อี หลังจากที่ตัวเลขนะคะ ราคาผู้ผลิตนะคะ พี พี ไอ เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ในเดือนสิงหาคม โดยดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะ หรือว่า พี พี ไอ เนี่ยซึ่งเป็นมาตรวัดนะคะ เงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้ผลิตนะคะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบเป็นรายเดือนเนี่ยสูงกว่าระดับที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะคะ ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เมื่อเทียบเป็น year on year นะคะ พี พี ไอ เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในเดือนสิงหาคม ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่สูงสุดนะคะ เป็นประวัติการณ์นะคะ ในรอบ สิบเอ็ด ปี ส่งผลนะคะ ให้นักลงทุนเนี่ยกลับมากังวลนะคะ เกี่ยวกับการปรับลดมาตรการ คิว อี นะคะ ว่าอาจจะมาเร็วกว่าที่คาดนะคะ แล้วก็สหรัฐเนี่ยก็มีโอกาสนะคะ ที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเร็วกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ทางฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาปิดปรับตัวลดลงเช่นกันนะคะ โดยที่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ยุโรปเนี่ยมีผลประชุมของ อี ซี บี ออกมานะคะ โดยที่ อี ซี บี นะคะ ก็มีการส่งสัญญาณนะคะ ว่าจะปรับลดนะคะ วงเงินนะคะ ในโครงการซื้อพันธบัตรฉุกเฉินนะคะ เพื่อป้องกันผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ หรือว่าตัว พี อี พี พี นะคะ ลงในไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ ซึ่งการปรับลดนะคะ วงเงินดังกล่าวเนี่ยก็เป็นไปตามที่ตลาดเนี่ยได้มีการคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ โดยตลาดนะคะก็เริ่มมีความกังวลนะคะ เกี่ยวกับการชะลอตัวลงนะคะ ของเศรษฐกิจโลกนะคะ หลังจากที่สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทางฝั่งของอังกฤษเนี่ยนะคะ ก็มีการเปิดเผยข้อมูลนะคะ ว่าเศรษฐกิจเนี่ยมีการชะลอตัวลงนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ เนื่องจากตัวโควิดสายพันธุ์เดลต้านะคะ ที่มีการระบาดอย่างรวดเร็ว ทางฝั่งของตลาดหุ้นจีนนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ โดยที่ในเรื่องของ regulatory risk นะคะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีความกังวลนะคะ เรื่องที่รัฐบาลจีนเนี่ยจะเข้ามาควบคุมกิจการเอกชนนะคะ หลายๆกิจการเนี่ยเริ่มมีวิวที่ดีขึ้นนะคะ หลังจากที่นายหลิวเหอนะคะ รองนายกรัฐมนตรีของจีนเนี่ยก็ออกมาให้คำมั่นนะคะ ว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจะยังคงสนับสนุนนะคะ ตัวภาคเอกชนของจีนต่อไป โดยหลิวเหอเนี่ยนะคะ ก็ยืนยันนะคะ ว่าแนวทางและนโยบายเนี่ยสำหรับการสนับสนุนนะคะ ภาคเอกชนเนี่ยของจีนเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในขณะนี้และก็ในอนาคต ทางฝั่งของตัวเลขเศรษฐกิจจีนนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเปิดเผยนะคะ ตัวเลขยอดส่งออกนะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ ของจีนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบเป็น year on year นะคะ ซึ่งถือว่าสูงกว่าที่นักวิเคราะห์นะคะ คาดการไว้นะคะ ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็แข็งแกร่งนะคะ กว่าเดือนกรกฎาคมนะคะ ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ปัจจัยดังกล่าวนะคะ ก็ได้รับแรงหนุนนะคะ จากการฟื้นตัวนะคะ ของตัวยอดอุปสงค์นะคะ ทั่วโลก ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของตัว demand ที่คงค้าง ทางฝั่งของทองคำนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ปิดปรับตัวลดลงนะคะ โดยได้รับแรงกดดันนะคะ จากการแข็งค่าของตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะ โดยที่การที่ดอลลาร์สหรัฐนะคะ มีการแข็งค่าเนี่ยก็จะทำให้ตัวสัญญาทองคำนะคะ มีความน่าสนใจน้อยลงนะคะสำหรับนักลงทุนที่ถือเงินสกุลอื่น นอกจากนี้นะคะ ทองคำเนี่ยก็ยังได้รับแรงกดดันนะคะ จากการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐรุ่น สิบ ปี เนื่องจากทองคำเนี่ยนะคะ เป็นสินทรัพย์นะคะ ที่ไม่มีผลตอบแทนนะคะ ในรูปดอกเบี้ยนะคะ ก็ทำให้เมื่อถือทองคำนะคะ ก็จะมีต้นทุนนะคะ ค่าเสียโอกาส จะเห็นได้ว่านะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีทั้งตลาดที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็ปรับตัวลดลงนะคะ อย่างที่เราเน้นย้ำมาตลอดนะคะ ว่าการกระจายความเสี่ยงนะคะ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการลงทุนด้วยการจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ย มีความสำคัญอย่างมากนะคะ ต่อท่านนักลงทุน หากนักลงทุนท่านใดนะคะ สนใจนะคะ จัดพอร์ตการลงทุนกับ Merchant Partner นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกองทุนรวมนะคะ หรือว่ากองทุนส่วนบุคคลเนี่ย สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ at Merchant Asset นะคะ หรือว่าโทร ศูนย์ สอง หก หก ศูนย์ หก หก แปด เก้า การลงทุนมีความเสี่ยง นักลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ